ทำไมถึงเลือกเครื่องฟอกอากาศ sharp ก็เพราะว่าราคามันถูกไง ไม่ใช่ ตัวเครื่องจะเป็นระบบพลาสมาคลัสเตอร์พ่นอนุภาคบวกและลบ สามารถฆ่าเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียไข้หวัดนกในอากาศ
เชื้อ
สลายกลิ่นอับชื้นสลายฤทธิ์สารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่น
ส
และล่าสุดผลทดสอบออกมาแล้วว่าสามารถทำลายเชื้อไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยงานของเครื่องก็จะปล่อยอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์ไอออนภาคความเข้มข้นสูง
ด้วย อนุ
เพื่อทำความสะอาดให้อากาศบริสุทธิ์ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กตั้งแต่ PM 2.5 จนถึง 0.3 ไมครอน มีแผ่นกรอง HEPA แผ่นกรองสามารถใช้งานได้ถึง
ตัว
2 ปีขึ้นอยู่กับสภาพห้องและการใช้งาน ปรับระดับแรงลมได้ถึง 3 ระดับ และสามารถตั้งเวลาได้ มีไฟแจ้งสถานะเมื่อถึงเวลาการเปลี่ยนไส้กรอง
ได้
เครื่องตัวนี้เหมาะกับห้องที่มีขนาดประมาณ 23 ตารางเมตรใดกำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศก็เข้ามาดูรีวิวเพิ่มเติม
ท่าน
รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม รวมถึงราคาและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ตะกร้านะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ